นั้น ผู้รับการนวดก็จะเข้าอยู่ฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับถูกต้องแล้วแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเริ่มในการ สอนท่าทางการนวด ยี่สิบสี่ท่า นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ เอาใครเป็นหุ่นดี เอา น้องกิ๊ฟ ก็แล้วกันนะครับผม จะเริ่มนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนดูนะครับมาดูมาดูกันนะครับ ด้านซ้ายก่อน นะครับเห็นไหมครับในกรณีแบบนี้นะครับเราจะนะครับถ้ามันแบบนี้ เอาหมอนรองนะครับ ช่วงสะโพกนะครับเวลาเรากดนะครับ แบบนี้นะครับเป็นการ ลดการอาการบาดเจ็บลงได้นะครับโอเคกางเกง
พร้อมกันเลยไหม
กางเกงนะครับโอเคเดี๋ยวไปพร้อมกันเลย นี่เป็นเปิดเลย โอเคนะครับ โอเคอันนี้เห็นไหมครับเข่าลอยหาหมอนมารองครับ หมอนหนึ่งรอง แสดงว่า นี่ครับเราจะสังเกตได้เป็นการอาการปวดหลัง ปวดหลังนะครับแบบนี้นะครับ ท่าแรกนะครับ ท่าแรกเลยนะครับ เดี๋ยวรบกวนนะครับรบกวนอาจารย์เข้ามาใกล้ๆครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ท่าแรกนะครับ เราจะนวด กลางฝ่าเท้า ขึ้น นะครับนวดจากกลางฝ่าเท้าขึ้นนะครับ เดี๋ยวเป็นมาดูนะครับดูใกล้ๆนะครับจะได้เห็น นะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับก็จะทำให้ชัดชัดเจนไปเลยนะครับในการ สอนนวดนะครับไทยพื้นฐานของ มูลนิธิสาธารณสุขกับการพัฒนานะครับ หนังสือเล่มนี้เก้าสิบห้าท่าในการ ในท่านวดพื้นฐานนะครับ หนึ่ง นะครับเห็นไหมครับ หนึ่งนะครับเห็นไหมครับนิ้วคู่คว่ำเห็นไหมครับเต้นมาใช้เลย นะครับหนึ่ง นะครับหนึ่ง นะครับ หรือต่อนิ้วเห็นไหมครับเออหรือว่าซ้อนนิ้วเห็นไหมครับ เราก็จะนวดไปนะครับเห็นไหมครับอาจารย์เห็นไหมครับ เอาเอาให้ชัดๆเลยนะครับเดี๋ยวจะได้เป็นต่อไปครับเอาชัดๆเลย นะครับ ถึง จุดที่ สอง นะครับ ใต้นี้นะครับแนวนิ้วก้อย นะครับจากส้นเท้าเหมือนกัน นะครับ แนวนิ้วก้อยนะครับต่อนิ้ว เพราะว่าฝ่าเท้า มันมันจะครับผม กดหน่วงในนิ่งเห็นไหมครับ หน่วงในนิ่งหนึ่งสองสาม นะครับอันนี้เป็น สเต็ปการนวดเหมือนกันนะครับหน่วงในนิ่งนะครับ ปลายใช่ครับเป็นเป็นเป็นการลงน้ำหนัก มือนะครับ ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ จุดที่สองนะครับผ่านไปแล้วนะครับจุดที่สามนี้จะเป็น
อืม
ตรงช่วงนี้นะครับตรงช่วงระหว่างตรงช่องของ
ของนิ้ว
ขาของนิ้วนะครับ
ช่องลม
ใช่ครับหนึ่ง สอง สามเห็นไหมครับ ก็จะกดตาม ช่องนี้เลย นะครับแต่ละช่อง ทุกช่องนะครับ
อืม สี่ช่อง
ครับผม ทุกช่องนะครับ ต่อไปท่าที่สาม ท่าที่สี่ สาม หนึ่ง สองสาม
สอง
สี่นะครับนวดขึ้นมา
สี่ อืม
นะครับ
ถึงตะตุ่ม
ถึง ตะตุ่ม นะครับ ดูดีๆนะครับ
อืม สั่นสั่น
เจ็บน้องกิ๊บเจ็บไหมครับ
อ๋อ
ปวดสะโพก
อ้าวไปถึงนู่นเลย
นะครับเอา เอาให้มันหย่อนๆไม่ต้องเกร็งนะครับก่อนธรรมดากางเกงมันจะมาหลวมให้มันสบายๆนะครับเนาะโอเค
เอาถกไปถกถกถก
เป็นเอาให้มันสบายเนาะ
อืม
ครับดูดูด้วยนะครับว่าให้เขาผ่อนคลายที่สุดนะครับในการนวดบำบัดในการนวดไอ้
อืม ตึงไป
ไทยเพื่อสุขภาพนะครับ
อืม
ต่อไปนะครับ
ตึง
จาก จากโคน นะครับนิ้วโป้งไปหา
ตะตุ่ม
ครับผม
อืม
กดหน่วงนิ่งๆเห็นไหมครับหน่วงนี่หนึ่งสองสามนะครับก็ย้าย หนึ่ง สอง สามก็ย้ายนับในใจก่อนนับไปก่อนครับนับในใจนับหนึ่งสองสามพอนับไปแล้วมันทีนี้มันจะ มันจะเข้าภวังค์ไปก็จะเงียบไปครับพอจะเงียบไปมันก็จะชิน
ชินของมัน
เป็นเป็นนิสัยของเราเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่นับมันจะไปอย่างนี้
อืมเร็วไปจังหวะไม่มี
ถ้าเราไม่นับใช่ครับใช่ครับผม เราจะไม่ปวดด้วยนะครับ
อืม
เห็นไหมครับ
อืม
นวดพอพอเราจับอยู่ได้ก็จะไม่ก็จะไม่ก้มหน้าละ แขนตึงหลังตรง โยกตัวไม่ก้มหน้าเห็นไหมครับตามท่าทางเลย บนสัก สามรอบก็ได้ครับ สามรอบนะครับ จนถึงตะตุ่ม กลับไปกลับมาไปกลับเขาเรียกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งรอบนะครับ จากนั้นท่าที่ห้า กดเปิดประตูลมเห็นไหมครับ
อืม
ที่บอกว่ามีประตูลมตรงไหนบ้าง
ตรงใต้ตรงไอ้นี่
นะครับ ใต้ใต้ตะตุ่ม
ใต้ตะตุ่ม
ใช่ครับวัดแบบไหนนี่นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนาง
นิ้วนางนี่ลงตะตุ่ม
นิ้วนางมาตกมาตกตะตุ่มพอดี
ระหว่างกลาง
นิ้วกลางใช่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
นะ วางนิ้วโป้ง
อืม
ครับ หรือจะเป็นนิ้วเดียว
อืม
แบบนี้ถ้าเราถ้าเราข้อมือแข็ง
น้ำหนักไม่ไหวอืม
ก็ใช้นิ้วเดียวแต่ถ้าเรายังไม่ไหว
สองนิ้ว
ก็ใช้ซ้อนนิ้ว แบบนี้นะครับไม่ต้องกดแรง สิบห้าวินาที แค่นั้น
ลงน้ำหนักไปประมาณ
แค่ยี่สิบห้า
ยี่สิบ
ครับยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พอหนักไปก็จะเจ็บแบบนี้ผมไม่ได้นะครับ
อืม
เดี๋ยวเส้นเลือดเดี๋ยว
นับไปกี่วิค่ะ
สิบห้าวินาที
สิบห้าวิ
สิบถึงสิบห้าวินาทีในการเปิดประตูลมข้อเท้า
อืม
นะครับ เปิดเสร็จ
อืม
นะครับ คราวนี้ท่าต่อไปท่าที่เท่าไหร่นะ หกนะครับช่วงฝ่าเท้านี่จะมีอยู่ห้า
ห้า
เนาะ
อืม
แยกเป็นส่วนไป จากนั้นนะครับ ท่าที่
เจ็ดเอ้ยหกหกหก
หก นะครับหก หกนี้นะครับเดี๋ยวรบกวน อาจารย์เข้ามาใกล้ๆนะครับ ชิด แนวกระดูกสันหน้าแข้ง นะครับเห็นไหมเห็นกระดูกไหมครับ
อืม
เนี่ยกระดูกหน้าแข้งเนี่ยมันจะมี
ร่อง
แยกแบ่งครับแยกแบ่งของกล้าม กล้ามเนื้ออยู่นะครับ แยกของกล้ามเนื้อนะครับจุดแยกกล้ามเนื้อนะครับ ที่ว่ากดแล้วไม่เจ็บนะ นะครับ เริ่มนะครับ การการนวดเนี่ยเราจะนวดขึ้นหรือว่าลงก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้แก้อาการแต่ถ้าแก้อาการอย่างเช่นเขาเป็นเข่าอย่างนี้
อืม อืม
เราก็จะนวดไปหาอาการแต่ถ้านวดผ่อนคลายนวดขึ้นนวดลงได้หมดนะครับ
อืม ไม่ระบุ
ครับผม ผ่อนคลายได้หมด ก็ จะไปในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คู่หงายมือไม่ได้เห็นไหมครับมันจะไปติดกระดูกพอดีถ้าให้เจ็บ
อืม
ถ้าเป็นนิ้วซ้อนมืออย่างซ้อนนิ้วอย่างเงี้ยอย่างนี้ได้เห็นไหมครับ
อืม
มันจะตรงช่องพอดีเลยนะครับ
เข้าร่องพอดี
แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะโดนกระดูกเหมือนกันเห็นไหมครับ
อืม
ต่อนิ้วมือก็จะเจ็บเกินไปก็จะใช้เป็น
ต่อ
ต่อนิ้ว นวดไปขึ้นไปจนถึงตรงช่วง สุดขาท่อนล่างนะครับ ไปกลับ สามถึงห้ารอบเหมือนกัน ต่อไปท่าที่
เจ็ด
เจ็ดนะครับ ท่าที่เจ็ด อยู่ระหว่างเห็นไหมตะตุ่มนะครับ
อืม
ตะตุ่มนี่จะอยู่ใต้ตะตุ่มนี่จะจะมาตรงช่วงสุดพอดี นะฮะ ถัดลงมา ถัดลงมาประมาณ ประมาณ
อืม
หนึ่งนิ้วหรือว่าสองนิ้วครึ่งประมาณนั้นนะฮะ หนึ่งหนึ่งนิ้วหรือว่าหนึ่ง นิ้วครึ่งประมาณนั้น
อืม
นะครับก็จะ พอดีนะครับ พอดีเลยตรงตรงช่วง ใต้ตาตุ่มนี้พอดี นะครับ อันนี้คือจุดที่ ห้าหกเจ็ดนะครับเจ็ด
เจ็ด
อันนี้จะใช้ซ้อนนิ้วมือ
อืม
อันนี้อยู่ที่การปรุงรสมือนะครับปรุงรสมือ มาถึงตรงช่วงน่องนี้กล้ามเนื้อน่องมันจะมีส่วนแบ่งของกล้ามเนื้อน่องอยู่สองน่องอยู่สองชิ้นนะครับ
อืม
ชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นนี้ นะครับเราจะนวดไปชิ้นข้างบน
ข้างบนก่อน
ใช่ครับเราจะนวดแบบนี้ ดันแบบนี้นะครับ เราจะไม่นวดใส่กล้ามเนื้อแบบนี้
อืม
นะแต่เราเราจะนวดดัน ลงไปแบบนี้นะครับ
ดันขึ้น
จะไม่เจ็บ แบบนี้นะครับ ไปกลับ สามถึงห้ารอบ
สามถึงห้ารอบ
เหมือนกัน จากนั้นนะครับเจ็ดแปด
เจ็ดแล้ว
เก้า แปดเก้า นะครับ พับเข่าพับขาลงมาแบบนี้นะครับ ท่าที่แปด จะอยู่ จะอยู่กล้ามเนื้อนะครับในช่วงระหว่างแบ่ง ขาท่อนบนกับขาท่อนล่างไอ้ขาท่อนกล้ามเนื้อ ช่วงกล้ามเนื้ออ่าเขาเรียกหน้าขา
บนล่าง อืม
แล้วก็กล้ามเนื้อ หลัง ขานะครับแบ่งเป็น
หน้าขาหลังขา
นะครับอ่า นะครับจะใช้ ส้นมือ ส้นมือนะครับแต่ถ้าใช้นิ้วมันจะเจ็บเกินไปนะครับแบบนี้จะเจ็บเกินไป นะครับก็ได้ท่าที่แปดนะครับ ท่าที่แปด จะใช้ส้นมือ นะครับ ในช่วงระหว่าง กึ่งกลางนะครับแบ่งของกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อ
ด้านบน
ด้านบนกับ
นะครับและด้านด้านล่าง
ด้านด้านล่าง
นะครับจะเป็นช่องของกล้ามเนื้อพอดีมาหาหัวตะขาบ นะครับ ก็จะใช้ เราจะนวดแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้เนี่ย
แบบ
ดันมือแบบนี้แต่ถ้ามือเราไม่นิ่งก็
สองมือ
แบบครับผม จะใช้แบบนี้ดันขึ้น
กดนิ่งนับเหรอ
ครับ หนึ่งสองสามขึ้นหนึ่งสองสามขึ้นหนึ่งสองสามขึ้นนะครับ หรือจะไปอยู่ที่ ด้านล่างแบบนี้ก็ได้นะครับ
ฝั่งนี้
จะไม่ข้ามแบบนี้นะครับ
อ่า เข้าลง
ครับผม โดยแพทย์แผนไทยเขาจะทำแบบนี้นะครับ
ห้ามข้าม
ใช่ครับ นะครับก็จะอยู่แบบนี้ เขาจะไม่หันแบบนี้
อ่า
นะครับจะอยู่ข้างๆแบบนี้ใช่ครับ
ถ้าอยู่ข้างๆ
ผู้หญิงกับผู้ชายจะหันอย่างเงี้ยน่าเกลียดหรอก
อืมอืม
นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ หนึ่งสองสามย้าย หนึ่งสองสาม นะครับย้ายแบบนี้หนึ่ง สองสามย้าย เราไม่นวดแบบนี้นะไม่เอาแบบนี้นะ ไม่เอาแบบนี้นะอ๋อฮัลโหลอย่างนี้ไม่เอานะครับอย่างนี้ไม่เอา ผิดเลยนะครับก็คือ ตามสเต็ป หนึ่งสองสามนะครับกดหน่วง หน่วง
นิ่ง
เน้นแล้วก็นิ่งหนึ่งสองสามถึงนับหนึ่งสองสามนะครับ ไม่ใช่หนึ่งสองสามไม่ใช่อย่างนี้นะกดลงไป หนึ่งสองสามนะครับ เนี่ยก็ในที่เรากดอยู่มอง มองตัวผู้รับการนวดด้วยว่าเขาเจ็บไหม
อืม
นะครับเพราะว่าช่วงขาช่วงนี้เจ็บส่วนมาก
อ๋อ
บางคนก็ทนไม่ไหวนะครับ
อ๋อไม่เจ็บไม่เจ็บเพราะว่าได้อีก
โอเค นะครับแต่ถ้าไม่เจ็บนะครับ ก็กดลง ช่วงนี้พอดีกดเราค่อยๆแยกขึ้น นะครับแต่ไม่ต้องกดแรงนะครับในการนวดผ่อนคลาย นะครับก็จะแตกต่างไปกับ การนวดบำบัดรักษานะครับ ต่อไปจุดที่
เก้า
เก้านะครับ ทีนี้ใต้ ลงมาเลยนะครับใต้ลงมานะครับเมื่อกี้จะเป็นระหว่างกึ่งกลางถูกไหมครับ อันนี้จะเป็นตรงช่วงขาใน
ขาใน
นะครับผมขาในก็คือ มันจะมีมัดของเขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นของภาษาภาษาสากลเขาเรียกนะครับข้างหน้าก็จะเป็น อ่า Hamstring นะครับ hamstring ก็อยู่ด้านหลัง quadriceps จะมานวด hamstring ก็คือขา ด้านหลัง
ขาหลัง
นะครับ
เนื้อขาหลัง
ใช่ครับ ก็จะได้สับไปด้วยนะครับ ก็จะยกมา คนละมัดกันนะครับให้เข้าใจว่าเป็นคนละมัดกัน
อืม
นะครับแยกกันนะครับ อันนี้มัดล่างอันนี้มัดบนนะครับ ต่อไป ท่าที่
สิบ
สิบ สิบเอ็ด
สิบก่อนค่ะ
นะครับสิบนะครับสิบเป็นขา นะครับ อันนี้ลง ลงสุดไม่ต้องรองนะครับถ้าในกรณีที่ขาเขาลอยก็อันนี้แบบนี้นะครับ
อ๋อ
ท่าที่สิบ นะครับ จุด สองสามสี่สี่จุดนะครับ กด
กดร่อง
ใช่ครับ หัน หมอจะไปอยู่อยู่ด้านบนนะครับ
อืม
ด้านบน หันปลาย นิ้ว นะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับหันออก นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ใช้สัมผัสเอานะครับ นะครับจะเป็นช่องของมันพอดี ไปจนครบ สี่จุด ต่อไป
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด นะครับสิบเอ็ด อยู่นี้นะครับ
กึ่งกลาง
นะครับทำแบบไหนถึงจะรู้ ในการกด
มีปุ่ม
นะครับ ก็จะใช้เห็นไหมครับ
อืม
ใช้เข่าแบบนี้ ดัน
อืม
นะครับก็จะอยู่ตรงนี้พอดี
อืม
นะครับ กดแบบนี้พอดี
อืม
นะครับ
เขาช่วยดันใช่ไหมคะ
ใช่ครับช่วยดันจะได้เห็นจะเห็นพอดีเลย
อืม
นะครับเห็นพอดีเลย ต่อไป สองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบสี่ท่า